เพราะพัฒนาการของลูกน้อยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เราจึงต้องดูแลอย่างดีที่สุด Swimming Kids Thailand สอนว่ายน้ำทารกและเด็กเล็กอายุตั้งแต่ 4 เดือนถึง 9 ขวบ สถานที่ที่รวบรวมความเป็นที่สุดเพื่อลูกน้อยของท่าน ที่สุดเรื่องสระว่ายน้ำมาตรฐานสากล สระน้ำเกลือในร่ม ออกแบบพิเศษ น้ำอุ่น ควบคุมอุณหภูมิ 30-33 องศา เหมาะสำหรับการเรียนการสอนทารกและเด็กเล็กโดยเฉพาะ ควบคุมความสะอาดและตรวจสอบคุณภาพน้ำโดยผู้เชี่ยวชาญ ที่สุดเรื่องประสิทธิภาพของหลักสูตร พัฒนาหลักสูตรร่วมกันอย่างเป็นทางการกับ Five Star Swim Schools สถาบันสอนว่ายน้ำชั้นนำของประเทศออสเตรเลีย โดยเน้นการพัฒนาสมรรถนะในทุกๆด้านของทารกและเด็กเล็ก ที่สุดเรื่องคุณภาพครูผู้สอน สำเร็จหลักสูตรการสอนว่ายน้ำทารกและเด็กเล็กโดยตรง กับผู้เชี่ยวชาญจากประเทศออสเตรเลีย รับรองโดยสถาบันนานาชาติ มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการสอนว่ายน้ำทารกและเด็กเล็กเป็นอย่างดี ที่สุดเรื่องความใส่ใจและการให้บริการ ให้ข้อมูลและความช่วยเหลือด้วยความเต็มใจและเป็นกันเอง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
นุ้ยพารดามาว่ายน้ำที่นี่เสมอๆเลยค่ะ เพราะว่านุ้ยประทับใจในมาตรฐานของสระว่ายน้ำหลักสูตรการเรียนการสอนคุณภาพของคุณครู นอกจากนี้ค่ะ ยังมีบริการที่ใส่ใจด้วย แล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายที่อยู่ที่นี่ค่ะสำหรับการเรียนว่ายน้ำเนี่ยนะคะทำให้เด็กเล็กเนี่ยนะคะมีพัฒนาทางกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วก็กล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ ซึ่งถือได้ว่าการว่ายน้ำเนี่ยเป็นการออกกำลังกายเดียวของเด็กที่มีอายุน้อยๆ ระดับหลักเดือนนะคะ และการว่ายน้ำเนี่ยจะทำให้เด็กเขาเนี่ยนะคะต้องใช้แรงมากกว่าอยู่บนบกถึง 4 เท่าทำให้น้องระดาเนี่ยหลับได้สนิทแล้วก็หลับได้นานมากยิ่งขึ้น เมื่อหลับสนิทหลับได้นานก็จะมีโกรทฮอร์โมนที่หลั่งออกมา ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้แหละค่ะเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีการเจริญเติบโตนะคะ นอกจากนี้กิจกรรมว่ายน้ำค่ะยังเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะที่สร้างความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ
จากการวิจัยพบว่าพัฒนาการที่ยั่งยืนของน้องๆ จะสามารถสร้างได้ตั้งแต่วัยเยาว์ โดยเฉพาะพัฒนาการที่ผ่านกิจกรรมในน้ำ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการพื้นฐานด้านต่างๆ ได้แก่ด้านอารมณ์และจิตใจ ด้านสมองและสติปัญญา ด้านร่างกายและกล้ามเนื้อทุกส่วน
คลาสเรียนแบ่งออกเป็น 6 คลาสตามอายุและพัฒนาการของน้องๆ Small อายุ 4 เดือนถึง 1 ขวบ Smile อายุ 1 ขวบถึง 1 ขวบครึ่ง Smart อายุ 1 ขวบครึ่งถึง 2 ขวบ Strong อายุ 2 ขวบถึง 3 ขวบ Swim อายุ 3 ขวบถึง 6 ขวบ และ Stroke อายุ 4 ขวบถึง 9 ขวบ เริ่มต้นเสริมสร้างพัฒนาการให้ลูกน้อยของท่านได้แล้ววันนี้ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนที่คุณรักที่สุด Swimming Kids Thailand The Best for Your Babies and Toddlers ที่สุดเรื่องเสริมสร้างพัฒนาการเด็ก